สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำไม้ประดับไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับ มีชื่อว่าไผ่น้ำเต้านะครับ ไผ่น้ำเต้านี่มีชื่อสามัญภาษาอังกฤษว่า Buddha's Belly Bamboo นะครับ โดยไผ่น้ำเต้านี่เป็นความเชื่อในความเป็นมงคลที่เริ่มมาจากชาวจีนนะครับ ตั้งแต่โบราณ ว่าหากเลี้ยงไผ่น้ำเต้านี้ ให้เจริญเติบโตดีนะครับ ผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านจะมีความสุขไม่เจ็บไม่ไข้มีโชคลาภนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ ไผ่น้ำเต้านี่ที่เรียกไผ่น้ำเต้านี่ก็มาจากข้อปล้องของเขานี่ครับ จะเป็นป่องๆขึ้นมานะครับ เหมือนน้ำเต้านั่นเองนะครับ เป็นป้องนะครับ ข้อป้องจะเป็นป่องๆขึ้นมา โดยไผ่น้ำเต้านี่จะสูงได้กลางๆนะครับ ถ้าเทียบกับไผ่อื่นก็คือสูงเต็มที่ก็ ห้าถึงหก เมตรนะครับ ก็แตกกอได้หนาดีนะครับ มีใบที่หนาทึบให้ความร่มรื่นดีนะครับ จึงเหมาะสำหรับให้ความร่มรื่นในบ้านนะครับ จัดสวนหรือไม่ก็ทำเป็นแนวบังตาก็ได้นะครับปลูกแนวรั้วไว้เป็นแนวบังตาก็ได้ ก็จะปลูกได้ดินในแทบทุกชนิดเลยนะครับ ชอบน้ำนะครับไผ่น้ำเต้า และก็เป็นไม้แดดนะครับ ไผ่น้ำเต้านี่ปลูกกลางแจ้งได้ดีนะครับ เป็นไม้แดด เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทำการขยายพันธุ์นะครับ ซึ่งหลักๆก็จะมีสองวิธีครับ ก็ก็คือการหนึ่งก็คือการแยกกอนะครับ อันที่สองก็คือการชำกิ่งนะครับ กิ่งแขนงนะครับชำได้ครับ แบบอย่างนี้นะครับ กิ่งแขนง ถ้าแยกกอแล้วก็ถอดกระถางแล้วก็สามารถแยกกอเลยนะครับมาทำกันนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนแรกผมก็จะขยายด้วยวิธีแยกกอจากต้นนี้นะครับทำได้โดยเราก็ถอดกระถางได้เลยครับ ถ้าถอดกระถางแล้วมันจะแยกง่าย เราจะเห็นลำชัดเจนนะครับ ดึงก็ได้ครับ ตัวนี้ อาจจะต้องใช้แรงหน่อยนึงได้แล้วนะครับ เราก็จะได้เป็นรากติดมาเยอะเลยนะครับ อาจจะต้องใช้แรงเยอะหน่อย ได้สองต้นแล้วนะครับ กระถางนี้ก็จะได้เป็นสี่ต้น ตรงนี้มันจะมีช่วงที่ มีช่วงที่ยึดติดกันตรงนี้นะครับ เราก็จำเป็นว่าจะต้องใช้กรรไกรแล้วนะ ตัดแยกจากกันนะครับ ครับเราก็แยกตัดออกจากกันได้แล้วครับก็ดึงแยกออกเลยครับ เหมือนเดิม ลงกระถางใหม่ได้เลยครับ ไอ้ลองลองก้นอาจจะใช้มะพร้าวสับก็ได้นะครับ ปลูกได้ในดินทั่วๆไปเลยนะครับปลูกง่ายครับ แล้วก็จะเติมดินนะครับ ผมใช้ดินแกลบดำนะครับตรงนี้ แกลบดำกับผสมกับปุ๋ยมะพร้าวเก่าๆนะครับ ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ยกไป ไว้ในร่มลำไรก่อนนะครับช่วงแรกๆนะครับแล้วก็รดน้ำทุกวันนะครับ ติดดีแล้วก็ ค่อยเอาออกแดดนะครับพวกนี้ เรามาดูการขยายพันธุ์ไผ่น้ำเต้าอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือการปักชำกิ่งแขนงนั่นเองนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้มันเกิดเป็นกิ่งขึ้นมานะครับ เราก็สามารถเลือกกิ่งที่เหมาะสมที่จะ ทำได้นะครับ กิ่งก็ออกไม่อ่อนไม่แก่เกินไปนะครับเอาเช่นกิ่งนี้นะครับผมก็จะตัดเลยนะ ครับตัดได้เลยครับ เราก็มาตกแต่งอีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะเอากิ่งเล็กๆที่เล็กเกินไปออกก็ได้ ตัดตัดออก แต่งกิ่งที่แห้งที่ไม่สวยออกนะครับ ก็ นี่นะครับ หลังจากนั้นก็ผมก็ไป ใช้กับ บี หนึ่ง นะครับ แล้วก็เอา กิ่งไผ่นะครับจุ่มลงไปนะครับ กิ่งแขนงเข้ามาที่เราตัดมาจุ่มลงไป แล้วไปวางผึ่งไว้สักพักนะครับ แล้วผมก็จะเอา มะพร้าวสับชิ้นนะครับไว้รองก้นเหมือนเดิมนะครับทางใต้เหมือนเดิม ก่อน แล้วก็จะเอา แกลบดำนะครับ เครื่องปลูกแกลบดำที่ผสมกับขุยมะพร้าว ใส่ลงไปนะครับ นี่นะครับ ใส่ลงไปแล้วเราก็เอาดินกลบนะครับให้เสร็จ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับการขยายพันธุ์ไผ่น้ำเต้าด้วยการปักชำกิ่งนะครับ หลังจากนี้เราก็เอาไปไว้ในร่มลำไรแล้วก็ รดน้ำวันละครั้งเหมือนกับการแยกกอนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไผ่น้ำเต้าไม้มงคลไม้ประดับสวยงาม ไม้ กรองฝุ่นจากภายนอกได้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ